สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ มาอีกแล้ว หวยขูดค่ะ วันนี้ซื้อมาใบละสองดอลลาร์นะคะ ซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาสิบสี่ดอลลาร์ค่ะ เอ้ยสิบสี่ สิบห้า สิบห้าดอลลาร์ค่ะ นี่มีใบละหนึ่งดอลลาร์ด้วย อันนี้ใบละสอง ดูกันเลยค่ะ จะถูกไหม เจ็ดใบเนี่ยแปดใบเนี่ย ลองซื้อใบละสองดอลลาร์มา มันจะถูกไหม เพราะ ก่อน ก่อนก่อนเนี้ยซื้อมาใบละสิบก็ไม่ถูก ใบละยี่สิบก็ไม่ถูก มาดูใบละสองดูว่ามันจะถูกไหม อันนี้คือหมายเลขที่ที่ออกนะคะ ที่ถูกค่ะ ต้อง ขูดทั้งหมดนี้ต้องเหมือนเลขตรงนี้นะคะ ถึงจะได้เงิน เลขเก้าไม่มีค่ะ สามแปดไม่มีมีแต่สามสี่ สิบห้าไม่มีค่ะ สามเจ็ดไม่มี ยี่สิบแปดไม่มี สี่สี่ไม่มีสามสามไม่มีมีแต่สามสี่เจ็ดไม่มี สี่สิบเอ็ดไม่มี สี่สามไม่มีมีแต่สามสิบเอ็ดดูสิไม่ถูกมามาดู เราจะขูดจำนวนเงินให้ว่ามันมีเงินกี่บาท โอ้ ในใบนี้ไม่มีแจ็คพอตค่ะ พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง สูงสุดอยู่ที่พันหนึ่งสรุปใบนี้ไม่ถูกนะคะโดนกินค่ะ ตามสเต็ปมาดูใบต่อไป เราว่าน่าจะถูกนะสักใบ สิบสี่ไม่ถูกสามเอ็ดไม่ถูก สามเจ็ดไม่ถูกมีแต่สามแปด สิบเอ็ดไม่ถูกสามหกไม่ถูก สามสิบไม่ถูกสิบสามไม่ถูกสามห้าเก้าไม่ถูกดูดูสิสามสี่ เจ็ดไม่ถูกโดนกินอีกแล้วใบที่สองใบที่สามค่ะ สามสี่ไม่ถูกมีแต่สี่สามดูสิ สี่สิบเอ็ดไม่ถูกสามสองไม่ถูกสามเก้าไม่ถูกสามสามไม่ถูก สิบสี่ไม่ถูกสิบสองไม่ถูกสามเจ็ดไม่ถูกยี่สิบเก้าไม่ถูกสิบหกไม่ถูกโดนกินอีกแล้ว ใบที่สี่ค่ะ สามสี่ไม่ถูกดูสิมีแต่สี่สามกับสามห้าสี่สองไม่ถูกสิบสองไม่ถูกสามเจ็ดไม่ถูกสามแปดไม่ถูก สิบห้าไม่ถูกสามเก้าไม่ถูกสี่เอ็ดไม่ถูก สามศูนย์ไม่ถูกสิบเอ็ดไม่ถูกโดนกินอีกแล้วตามสเต็ป สิบเอ็ดไม่ถูกสามสิบไม่ถูกสามสี่ไม่ถูก สี่สี่ไม่ถูกสามหกไม่ถูกดูสิ สิบสี่ไม่ถูกสามเจ็ดไม่ถูกเจ็ดไม่ถูกสามสามไม่ถูกยี่แปดไม่ถูก โดนกินอีกแล้ว โอ้โหเหลือกี่ใบเนี่ยเหลือสองใบ สามใบจะถูกไหม มันจะมีถูกไหมเจ็ดใบเนี่ย สามแปดไม่ถูกสี่สิบเอ็ดไม่ถูกยี่สามสองไม่ถูกสี่สี่ถูกค่ะสี่สี่อ้าวว่าแล้ว สามเอ็ดไม่ถูก สามห้าไม่ถูกสามสามถูกค่ะ สามเจ็ดไม่ถูกสิบหกไม่ถูกสิบเอ็ดไม่ถูกถูก สี่สี่ค่ะมาดูจะได้กี่บาทหนึ่งดอลลาร์ หนึ่งดอลลาร์สามสามหนึ่งดอลสามดอลลาร์อ้าวก็ยังดี สามสี่ได้สี่ดอลลาร์ค่ะ อันนี้ได้สี่ดอลลาร์ มามาดูใบละหนึ่งดอลลาร์นี่ ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกค่ะมันต้องได้แบบนี้กับแบบนี้นะคะถึงจะถูก โดนกินตามสเต็ปค่ะ อ่ะดูใบสุดท้าย ถูกไปแล้วใบหนึ่ง สี่เอ็ดไม่ถูกยี่แปดไม่ถูกสิบหกไม่ถูกยี่สิบเก้าไม่ถูกเก้าไม่ถูก สิบห้าไม่ถูกสิบสองไม่ถูกสามสี่ดูสิสี่สาม สามศูนย์ไม่ถูกสามสามไม่ถูกโดนกินอีกแล้ว เฮ้ย สรุปเอาละ ก็ยังดีใบละสองถูกสี่ดอลลาร์ค่ะ สี่ดอลลาร์โดนกินไปกี่ใบโดนกินไปหกเจ็ดใบค่ะ โอเคค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ